แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ มาเช็คอัปเดตตารางการโอนเงินในวันพรุ่งนี้ สิบ กันยายนนะคะ จะเป็นกลุ่มเปราะบางที่จะมีการโอนเงินเข้าในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตในส่วนของกลุ่มสูงวัยนะคะ สี่ วันโอนเงินติดต่อกันเลยนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาเช็คสิทธิ์เงินผู้สูงอายุประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ โดยจะโอนเข้าบัญชีพร้อมกันในวันที่ สิบ ของทุกเดือน เดือนนี้ก็คือ สิบ กันยายนวันพรุ่งนี้นะคะ โดยรัฐบาลก็จะจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุตามหลักเกณฑ์การช่วยเหลือนะคะ ในกลุ่มของผู้สูงอายุ รัฐบาลช่วยเหลือผู้สูงอายุจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้นะคะ หลังจากกระทรวงมหาดไทยปรับเกณฑ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือจากเดิมการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะไม่มีการปรับเบี้ยระหว่างปีงบประมาณ แต่ระเบียบใหม่ล่าสุดนะคะ กำหนดให้ปรับอัตราจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได ตามมติคณะรัฐมนตรีณเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไป เช่น สมมติว่าเดือนนี้กันยาอ่า เดือนนี้กันยายน จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เดือนตุลาคมก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนแรกถัดไปเลยนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอน สาม วัน โอนเงิน สาม วันรวดนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน หกเจ็ด นะคะ โดยโอนวันแรกในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเเก้าสิบห้า โอนวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง และโอนวันสุดท้าย สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับการ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ได้ทำการยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี แล้วนะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาก็จะได้รับการโอนเงินผ่าน สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ หนึ่ง บัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น ตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง และหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ หรือหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นสำหรับผู้ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีพิการ ป่วย ติดเตียง และหรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปที่ ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ ในกรณีไม่มีบัญชีตามข้อหนึ่งนะคะ ก็จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ โดยจะต้องผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตตารางการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะโอนเป็นรอบสุดท้ายรอบที่ สาม แล้วนะคะ โอน สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด